โอ้ยเอากระตุกขนาดนี้ลิงมาเลยโอ้โหลุงนี้กูเปิดขาดความมั่นใจนะทุกคนแต่ผมสัมผัสอะไรไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย30,000ก้อนเนี้ยผมรู้สึกแบบว่างเปล่ามากอะผมเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม สดใสว่ะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยรู้ยังรู้ยังรู้ยังเฮ้ยเอา อะไรอะไรอะไรเอาอะไรก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทยฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหนจะกินเป็นเดียวๆกินแบบท็อปปิ้งหรือกินกับอะไรก็อร่อยจะรอช้าอยู่ใหญ่จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่าน 25 บาทเท่านั้นอย่าลืมไปหาจัดกันนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกมเติมเงินเติมผ่านบัตรหรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มีแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับสะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปีสนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละไปเติมก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาไลและวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena เนาะก็วันนี้โดนไป30,000คลิปวิดีโอนี้ต้นทุนการทำคลิป10 คลิปคือ 300,000เรียกได้ว่าน้ำตาไหลเลยไหลเป็นระวิง <laughs> ซึ่งวันนี้เราก็ได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นข้ามธาตุไอตัวเนี้ยลุ้นๆเลยนะว่าจะได้แบบแสงมืดไหมเนาะมี21ใบครับ 4-5 ดาว10ใบแสงมืด40ใบส้ม735ได้มาก็ส่งเข้าประกวดหมดทุกอันประมาณ1,000 ใบนะรวมเป็น1,000 ใบแต่ว่าผมเอาเป็นหินหลอมดีกว่านะครับเพราะว่าหินหลอมเนี่ยมันโตกว่านะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ารูนผมมันด้อยนะครับถ้าได้เม็ดดีๆมาเสริมทับสักเม็ด2เม็ดมันก็จะดูดีกว่านะครับแต่จากประสบการณ์นะ100 อันเนี่ยเผลอๆไม่ได้นะผมว่าสัก200อ่ะมีหวังอยู่แล้วแต่ดวงเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรากดรับเลยมันกดรับทีละอันได้ไหมเอ่ย คือผมไม่อยากได้เศษหินนี่ไงกับอันนี้ไงเอาละครับผมรับมาเป็นที่เรียบร้อยลุยเลยละกันแบบชิวๆอาจจะแบบไม่ react อะไรมากนะเฮ้ย เอาเป็นว่าอวยพงอวยพรกันได้นะเฮ้ยมาแล้วตัวแรกไวจัดนี่ไง ดูดซ่วมไหมน้อง ขาตึงๆอยู่นะเนี่ย หรือว่าไอ้สูตรนั้นจะได้ห้อยต้านห้อยต้านเขาบอก speed 2ขวาบนอ่ะมันหาง่ายมากเมื่อก่อนผมก็เก็บนะครับหลังๆไม่ค่อยได้เก็บ ต้าน8อยู่นะเมื่อกี้ top ด้วย700ใบเลยนะน้องใจเย็นน้องชาย เฮ้ยผมสัมผัสเหี้ยอะไรไม่ได้เลยผมพูดตรงๆ <laughs> ผมไม่อยากพูดได้แบบขาดความมั่นใจนะทุกคนแต่ผมสัมผัสอะไรไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย30,000ก้อนเนี้ยผมรู้สึกแบบว่างเปล่ามากอ่ะผม5ดาวไม่ต้องเยอะขอแสงมืดสักตัว2ตัวพอตัวเดียวพอชื่นใจก็ จานฟุกเติมเยอะๆแบบนี้เกมสปอนไหมครับหรือว่าเติมเองโอ้โหเติมเองครับก็คือจ้างสัก10 บาทผมเติมสัก50 บาทอย่างเงี้ยนะนึกออกปะสนุกอย่างเดียวไอ้เหี้ยตังค์ไม่เหลือละ ไม่ผ่าไม่เหี้ยไม่ดูอะไรเลยกูว่ารอหลังบ่าย 2อะไรบ้าให้เขาอัพ patch ไอ้นั่นเข้ามาก่อนเผลอๆมีโปรโมชั่นแบบ10 ฟรี 1เบ้า5 ดาวยังไม่โผล่เลยด้วยซ้ำเนี่ย อีนุชานี้ อุ้ยเหี้ยเลื่อนปืนลื่นปืนไม่มีกระตุกกระตุกกระตึกอะไรเลยอ่ะแบบสัมผัสอะไรไม่ได้เลยครับอย่างที่ผมบอก ผมขออย่างเดียวอ่ะกด Subscribe ผมด้วยก็ดีนะครับผมแล้วมันมีทางเลือกก็นึกถึงซะหน่อยใส่ชื่อผมด้วยนะให้ชื่นจิตชื่นใจ โอ้แต่กิจมันกิฟมากเลยนะผมว่ากิจใหม่กำลังจะมาแล้วเรารีบเปิดแบบนี้มันจะดีเหรอทุกคน เปิดไปแล้วช่างมันครับไม่ต้องคิดเยอะ ไป เฮ้ย นิดหน่อยนะ นิดหน่อยหน่อยนิด200ใบแล้วเนี่ยเหลือ590แล้ว200ใบแล้วว่ะผ่าน้อยแต่คุณภาพหรือเปล่าผมว่านะคัดไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนดีกว่า 4-5 ดาวเนี่ยเอา5ดาวให้ออกมาก่อนสักตัว โอ้โหมันไหลลื่นแบบชิงกระเบลเลยอ่ะผมเริ่มแบบหวาดระแวง โอเคมาละตัวแรก ปืนลมเหรอปืนลมมันเป็น5ดาวด้วยเหรอผมเปิดหาเมลอย่างนี้นะ original ได้ครับขอบคุณมากคุณเบนนี่ขอแบบตามเป้า กลมืดด้วยใช่ใช่กลมืดอะเคยอยู่แต่ว่ามันไม่ meta แล้วนี่ใช่ไหมคนที่ได้ไปเฮ้ยอยากได้พินมืด หรือว่าเราต้องไปหมุนวานเล่นก่อนวะ ลาปิสน้ำ5ดาวแสงมืดต้องมาโดยเฉพาะ DK มืด DK มืดพอละมีอยู่แล้วเป็นตัวอื่นดีกว่านะเอ้ยกากอยลาบาลอยเราเอาอันนี้ตุกนะ ลิสน้ำ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับได้ตัวหนึ่งละ โห30,000 บาทนะทุกคน ขอสักหนึ่งผ่า โอ้ยโอ้เอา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  เฮ้ยแม่งเอ้ย ไปรอบนี้รอบหน้าถ้ากระตุกเนี่ยก็คือไม่นี่ละ ไม่มีทางที่จะเป็นแบบ สี่ดาวแล้วเอ้ยหรือว่ามันจะกระตุกมืดอีกทีไหมมืดสี่ดาวอุ้ย ได้นินมาแล้วครับผมนินจานินจิ๋วนินแจ๋ว โอ้โห วันนี้ก็ต้องวัดกันนะแต่ก็ขอ นะครับ โอ้โหมาอีกแล้ววะหรือว่านินมืดมันจะออกจริงวะวันเนี้ยตัว up skill พร้อมเลยอะ ถ้านินมืดออกนี่คือเราจะเล่นบุกมันๆได้เลยนะตัวแดก skill ผมพร้อมแล้วอะ อ๋อมืดกำลังมาต่อแถวแล้วอ๋อจัดไปครับ อยากได้ตัวไหนเหรอจริงๆก็ หลายตัวเลยครับ แล้วอ๋อไปหาอย่างอื่นทำกลับมาแล้วใช่ไหมพี่แม็กนี่พี่เข้ากลุ่มนี้ดิพี่ แต่โอ้โหเรื่องมากซะแล้วกูเอาเป็นว่าตัวอะไรก็มา นะ อีกสักหนึ่งถ้าไม่ผ่าเดี๋ยวเรา ไปข้ามท่านสักหน่อยดีกว่า ฟิน มันเลยมาแล้วอดีตไม่ย้อนกลับ สักคิวบัตนกแก้วมันซิ่งเนี่ยมันออกหน้าเดียวเกินอะผม เหมือนแม็กเหมือนอะไรเนี่ยเฮ้ยผ่าเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ เฮ้ยมันจ้องจะออกแล้วทุกคน ผม3ตัวนี่3ตัวหลังนี้ผมก็ออฟไลน์หมดเลยนะ ผมว่านะผมรู้แล้วเว้ยว่าทำไม <laughs> กูรู้แล้วเว้ยว่าแล้วทุกคนคิดดูดิ400ใบผมได้5ดาวตัวเดียวเองอะคือแบบเกมไม่ค่อยใจดีอะไม่อ่อนนุ่มกับผมเลยอะ ไอ้คินคีนี่แม่งกระโดดตีลังกาอยู่นี่มูฉาจนกูเอือนหน้ามึงนะแม่งเกมแม่งไม่อ่อนโยนกับกูสัสๆไม่อ่อนโยนกับผมเลยอะ ผมว่าไปออฟไลน์ดีกว่ามั้งเดี๋ยวคัด5ดาวตัวนี้ออกก่อนนะนานสัตว์เลยอะ ต้องกราบสวัสดีงามๆหนึ่งทีนะ โอ้โห ลาย ตัวเดียวพอผมขอแค่ตัวเดียวพอครับ ไม่โลภ โอ้โห rate ตรงตาม rate เลยเป๊ะ หนุ่มหน้าหนุ่มหน้า เอ้ยคานมาบอกตอนกลางคืนเลย อาการไม่ค่อยดีเลยวะ โอ้โหออกสี่ดาวปะ โอ้โหมันลื่นแบบกิ๊บกิ๊บอ่ะ เอ้ย กระตุกมืดนะ โอ้ยเอากระตุกขนาดนี้ลิงมาเลยโอ้โหลูกนี้กูเปิด ผมกดสมัครตัวนี้ทำไมไปติดกดสมัครตัวนี้ไปติดตัวนู้น ปัดตัวยาว ขอแสงมืดอีกสัก5ใบ3บอ3บอ เฮ้ยเดี๋ยวใช้สูตรคุณนิกนะ เอโวแสงมาแน่ได้กลิ่นละอยากเล่นนะตัวแบบนั้นผมก็ชอบเหมือนกันนะเฮ้ย แล้วมันไม่โอ้โหเกือบจะไม่ผ่านเลย เฮ้ยถามจริง2ตัวจริงเหรอปุ๊บ ไม่เป็นไร2ตัวไป <laughs> member เอ้ยตุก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 ได้แอดเฮ้ยมันไม่แปลกจริงๆเหรอวะทุกคนผมยังไม่ได้ซื้อแพ็ครายเดือนเลยนะครับแพ็ครายเดือนอีกประมาณ 1,700 นะแล้วเอ้ยไอ้นี่ตุกอยู่ตุกเบาๆโอ้จบ ผมโดนนี่เข้าไปล้าวลานเลยโปรโมชั่นใหม่ไม่รู้มีอีกไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มี โอ้โหไอ้นินนี้มันออกบ่อยวะวันเนี้ย ผมว่าแปลกๆละไอสัตว์ SWC 20 ใบจากสตรีมเมอร์ 20 คนนะเอ้ยกระตุกแล้วเนี่ย นี่กูต้องดีใจใหม่ไหมเนี่ยผมออกเข้าใหม่เดี๋ยวมันจะก็ต้องกระตุก5ดาวใหม่ปะ นั่นแหละเดได้แสงมืดมาแบบ เวลาไม่ได้ stream อ่ะมันดวงดีกว่ากันเยอะเลยเว้ย ผมชอบเปิดสลับอุ้ยไอ้นินมึงไหวไหมเนี่ยผมไม่กล้าดีใจแล้วเว้ยแม่งน่าจะรีแล้วล่ะตอนเนี้ย โอ้โหหนักจริงว่ะเรียบร้อยอ้าว2 ID เลยหรือว่าไปโอนมาได้เหรอสุดยอดเอานี่ไง5ดาวมาตอนไหนเนี่ย นินมืดเฮ้ยถ้าไม่ออกเลยเดี๋ยวเราซัดเลย ไม่รู้ลุยแล้วกัน อุ้ยตุกนะโหแต่ว่าผมไม่กล้าลุ้นแล้ว โอ้ my god เอาละเอาละ ไปบอกโยอ๋อ โยเดี๋ยวมีหลังจากนี้เดี๋ยวลงแล้วขึ้นต่อเลยนะครับ อุ้ยดูดิไอ้นินนี่มันเล้าผมว่ะ มันเล้าหรือพือกระดุงวะ มันต้องการอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปต่อนะกูไปต่อนะ ผมเลือกหินหลอมกับแสงมืดครับ โอ้เงือกแสง ครบอีกแล้วตุกครบอีกแล้วนะครับกับไอ้นั่นครับหินหลอมกับ เป็นสองอย่างที่น่าจะโตสุดสำหรับผมเอากูไปต่อ แดกน้ำชากูเลยไม่ได้เฮียกูกอกชาเย็นในแม่งหมักนี่สัตว์เป็น ออกมันจะมึงเนี่ย ดี สำหรับราคา โอ้ได้แอดไอสัตว์ซ้ำทุกตัวชาร้อนไหมครับเฮีย <laughs> เอาแล้วคอมโบแม่งติดรัวๆเลยดิ เจอเอาหน่อยเว้ย ไอ้ฟุกเอาหน่อยคนเวลาทุกคนทักอ่ะมันจะไม่เป็นอย่างหวัง ไม่น่าทักเลย การูด้าแสงเลยสัตว์ ไม่เป็นไรเอาให้สุดเลย อย่างน้อยแม่ง 30,000 กูบอกเลยว่า 30,000 เนี้ยกูไปกลับได้สบายอะ ฝ่าดีครับทุกคน โอ้โหไหลลื่นขนาดนี้เจริญพรญาติโยมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ พี่ดิกแสงก็เยี่ยแล้วครับการูด้าเห็น การูด้าเห็น เฮ้ยไอ้นี่มันอสุรามัน buff ปะสรุป buff หรือ nerf นะ ได้น้อยจริงนะได้น้อยมากเลยอะน้ำตาจะไหลจริงผมแม่งแบบมัน stack กันมาหลายๆเดือนอะมันแบบเหมือนเตรียมใจมาแล้วว่าแบบกูโดนอีกแน่เดือนนี้แต่เวลาดูคนอื่นดวงเขาดีนะหรือว่าผมจะไปดวงดีออฟไลน์จริงๆวะ อ้าว100 ครั้งไม่ผ่าแบบนี้มันก็ต้อง โดนแตก โดน นินมืดมึงลืมกูแล้วใช่ไหมเนี่ยฮัลโหล อย่าให้มันเจ็บนานเลยทุกคนไปครับ คือดองไม่ไหวดองไปอ่ะมันเจ็บ ใครจะดองก็ดองเฮ้ยตุกตุกตุก อายา มึงตุกทั้งทีแม่งเอโวเลือนเอากระตุกละตุกเบามากมันตุกแค่ตอนต้นอ่ะ จบ ใช่แบบดองไม่ไหวจริงผมขาวเอโวแสงหรือเปล่าน่าจะเอโวลมนะ อุ้ย ว่าละผมเปิดทิ้งเลยไม่คิดอะไรละไม่ต้องมีสูตรด้วยไอ้เหี้ยนี่แม่งแดกน้ำชาจนปากเปื่อยแล้วไอ้สัตว์นินจาตั้งแต่ผมแซวมันก็ไม่โผล่หัวมาอีกเลยวะ เว้ย ก็นั่นแหละครับคือทั้งหมดกดไปอีกทีดิ หน้าอย่างคุ้นไอ้สัตว์โจรป่าเถื่อนโบ๊ะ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  ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องทำอะไรวะทุกคน หลอมรูนต่อไปละไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเครียดนะผมว่าแค่นี้มันน่าจะถึง limit ผมแล้ว แล้วแต่มึงเลยมึงยังไม่ผ่ากี่ครั้งอะไรก็เรื่องของมึงเลย ป่าโถเยาไม่เลิกลายเฮ้ยมาหนึ่งตัวอุ้ยโอเค ส่งเย็กไฟมาให้นะตัวนี้ไม่ซ้ำเนี่ยทีนี้ก็มีอะไรให้พูดได้แล้วนะว่าดีเติบโตแล้ววันนี้ 30,000 ถ้าย้อนกลับไป4 เดือนได้กูซื้อไอดีตัวล้านหนึ่งแล้วกูไม่เติมละกูซื้อแบบตัวล้านหนึ่งเนี่ยแบบให้แม่งแบบมีทักแบบแสงมืดอะ แล้วเดี๋ยวกูเล่นต่ออย่างนั้นเองนั่งทำรูนอย่างเดียว ไป น่าเหี้ยเอ้ย โดนกูไปดี คือต่อให้เราไม่รู้อะไรเราก็ยังมีแบบมีพี่ให้ปรึกษามีคำนู่นคำนี่นะมันก็ทำให้เราแบบ สุดท้ายแล้วก็ ก็ตึงนะครับ 31เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยนะครับผมและสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะผมไม่อยากหยุดคอนเทนต์กาชาเลยนะครับไม่อยากจะ arena อย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆชอบดูคลิป กาชาของ Summoners War นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับ